เออใช่ต่อจากเราค่ะจำได้ไหม อ๋อสิบเอ็ด คิวสิบสอง สิบสองอยู่ไหมสิบเดี๋ยวรอต่อเลือดนะคะสิบสี่สิบห้าสิบหก
ต้องไปเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลนะคะ แต่คนคนไหนไม่มีเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจเพราะปีนี้ยังไม่ต้องเอ็กซเรย์ค่อยเอ็กซเรย์ปีหน้าเออสลับปีเว้นปีกันนะคะเขาจะบอกเลยว่าให้ไปวันไหนเนาะคนนี้อาจจะไปวันที่ยี่สิบสามเนาะให้ไปบ่ายช่วงบ่ายนะคะ ไปยื่นบัตรตรงแผนกผู้ป่วยนอกเนาะให้ไปช่วยบ่ายช่วงช่วงบ่ายเท่านั้นนะคะ ช่วงเช้าเนี่ยเขาจะไม่เปิด เลยค่ะเตรียมตัวเจาะเลือดนะคะเบอร์สาม
เปิดบัตรสี่สิบสี่เอ็ดครับ สองสี่สามครับ
เลขคิวสีขาวสี่สี่สี่ห้านะจ๊ะสี่เจ็ดสี่แปดค่ะสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปด
ฉันจะตรวจตัง เป็นเบาหวาน
ช่วงรอเจาะเลือดไหนคนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยยังมีใครไม่ได้มาเปิดบัตรไหมเดี๋ยวผลเลือดไม่เข้านะมันจะเป็น
ยังมีคน